สวัสดีค่ะ วันนี้อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ เพียงทองมนอินนะครับและก็พี่สิริชัย บุญเอี่ยม แล้วก็น้องผู้บาดเจ็บชื่อ น้องทองหยด ภูมิ ภูมิจิต จากเคสที่ กระบองไวกระบองไวพูดแล้วกระบองไว ทำให้มีเคสนี้น้องได้รับ บาดเจ็บ หลายอย่าง จึงต้อง มาพึ่งหมอเพื่อให้เป็น พยานเป็นหลักฐานวันนี้ก็ได้มาแล้ว
อ่ะ วันนี้เจ้าจะมาถามความเอ่อความรู้สึกของน้อง
วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของน้องวันที่โดน
คนร้าย
จริงๆโดนวันแรกเริ่มต้นเป็นยังไงก่อนครับ
อ่าเริ่มต้นนะครับ ผมออกจากห้องพัก
อ่าดังๆหน่อยเสียงดังๆหน่อย
ผมออกจากห้องพักเพื่อจะไปหาซื้ออ่าข้าวกิน
อ่า
ไปกดตังค์ที่เซเว่น แล้วพอดีเพื่อนผมโทรมาว่าให้รีบมาด่วนเพราะว่ามีงานด่วน เพื่อจะได้ไปกับเขาสองคนไปส่งงานที่ เอ็ม ซี พี ชลบุรีเป็นงานอะไหล่แอร์ ซึ่งงานตัวนี้งานด่วนส่งประมาณบ่ายสอง ช่วงนั้นมันก็เวลาบ่ายโมงแล้วผมถึงรีบมาขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับรถตรงยูเทิร์นไฟแดง เพื่อมาจอดตรง หน้าห้องพักผม จะเอารถเข้าไปเก็บ
ค่ะ จ้ะ
แต่ตำรวจขี่ตามผมมา มาขอตรวจสอบครับตรวจสอบรถ
อ่า
ตรวจสอบอะไร ผมก็ให้เขาโทร เขาจะยึดอย่างเดียวมาถึงก็จะดึงกุญแจผมเลย
เขาเขาจะตรวจสอบเขาจะตรวจสอบอะไรยังไง
ตรวจสอบรถว่าเอกสารมีครบไหมอะไรต่ออะไรไหมครับ
เขาเขาเป็นจราจรหรือเป็นหมวกทอง
หมวกทองครับ
ครับ
แล้วเอกสารของเรามีครบไหม
อ่านต่อ
มีครบครับ
เอกสารที่รถมีครบ
ครับมีสำเนาครับ
อ่า แล้วยังไงต่ออ้าวต่อ
ก็ตรวจสอบปุ๊บก็ไม่มีอะไรก็คือเขาบอก เนี่ยทะเบียนขาด ขาดก็คุณต้องเขียนใบสั่งมาผมก็บอกงี้
อ่า
เขาบอกไม่ได้เอาจะยึดอย่างเดียว ผมบอกยึดไม่ได้ครับคุณเขียนใบสั่งมา แต่แค่ภาษีขาดนะผมไปต่อได้เพราะว่าผมยังไม่มีเวลา แต่ไปมาไม่ยอมครับก็เลยเขาก็เลยใช้อารมณ์ผมถามชื่อเขาเพราะว่า ชื่อเขาก็ไม่ยอมบอกผมว่าเขาชื่ออะไรมาจากสำนักงานไหนสภไหน
อืม
บัตรก็ไม่แสดง เพียงเท่านั้นแหละเขาก็อารมณ์เสียอะไรผลักผมเลย ผลักผมก็การก็เกิดการ อ่าตะลุมบอนนะคือทุบผมอะ
อืม
ไล่จับกุมผมอะ
แล้วเราแล้วแล้วแล้วถ้ามาว่าเราขัดขวางเขาไหม
ไม่ขัดขวางผมไม่เคยสู้ครับ
หนึ่งมือซ้ายจับกล้อง
ครับ
สองมือขวาจับเอกสาร
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเรา ต่อสู้ขัดขวางตรงไหน
ไม่ได้ขัดขวางผมแค่ว่าผมแค่ป้องกันตัวเองครับ
เอออ่ะ ต่อ
ครับแค่ดิ้นรนเฉยๆ
ครับ
ไม่ได้ต่อสู้
อ่า แล้วเขาก็ จับเราได้ไหม
ก็จับผมไม่อยู่ผมก็ไม่ให้จับ
อ่า
หลังจากนั้น
แล้วแล้วไอ้ที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นบาดเจ็บโดนอะไรโดนยังไงน่ะ
ก็เขา
แล้วดูเอามือออก
กด กดผมอะ
อ่า อ่า ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ใช่กดหัวลงพื้นนี่นะ
มีแผลด้วยนะคะ มีแผลหลายที่นะคะ
ใช่ครับ เตะที่ขาเตะที่ขาขวาผม
อ่าเตะที่ขาพับตามยุทธวิธีเตะให้ล้มแล้วก็กดซ้ำ
ใช่ครับ
อืม
อ่า
เตะล้มนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็ดิ้นรนจนจนสุดสุดกำลังผมอะ
อ่า
ผมก็หลุดมาได้
หลุดไม่ได้แล้วเขายึดรถไปที่โรงพักเลย
ผมก็ ยังครับตอนนั้นผมยังยังตอนนั้นผมข้ามไปฝั่งหนึ่งโดดโดดข้ามไปอีกเลนหนึ่งเกือบโดนรถไอ้ฟอร์จูเนอร์ที่ขาวชนนี่ครับ
อ่า อ่า
แต่พอดีผม ไปอยู่เขาก็เดินเขาก็เดินตามไป เขาเลยโทรหาทางร้อยเวร
อ่า
ที่สภ
อ่า
ให้มา
ทำไมทำไมให้มาสนับสนุน
แต่เขาเขาก็กว่าจะมาก็นานนานมาก
อ่า แต่ตอนนั้นแสดงว่ายังไม่จับใช่ไหม
ยัง
ที่ที่ที่โทรไอ้เรียกไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งมาน่ะยังยังไม่
ยังครับ
อ่า
พอดีเพื่อนผมก็มาอีกคนมาอีกคนหนึ่งสอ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 งเป็นภรรยาคือเพื่อนผมชื่อนิรุตเป็นบริษัทของอ่า นิรุต รุ่งเรืองมามาช่วยเคลียร์แต่ก็เคลียร์ไม่ได้
อ่า อ่า
กำลังคุยกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเขาก็ยกรถผมเลย
อ่า
เอาไปโดยโดยที่ไม่บอกผมด้วยว่าเอาไปไหน
อ่า
อืม
ยกยกไปเลย ผมก็เลยไป เก็บ ไปเก็บตัวอยู่ที่ห้องเพื่อนพักหนึ่งไปหายาทาก็เลยมาห้องพัก ผมก็เลยโทรหาคนลงเพจไป
เอ่อ
แสดงว่าตอนที่เขาเอา
แสดงว่าเขาเขาไม่ได้จับตัวน้องไปที่โรงพัก
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอารถเราไปโรงพักไหน
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายศชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ถาม
ถามแล้วไม่ยอมบอกไม่แสดงตัว
อ่า
ครับ
ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย
ครับผม
อ่า จริงๆแล้ว มีผู้ร้องขอเจ้าหน้าที่ต้องแจ้ง ชื่อยศ
ใช่ครับ
สังกัด
ครับ
เพราะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ครับ
เออ ทีนี้แล้วหลังจากที่เขาเอารถเราไปแล้ว เขาเอารถเราไปแล้วนี่ เราก็ไม่มีรถแล้วเดินกลับห้อง
ไม่มี ครับ
แล้วจากนั้นได้ได้ไปหาหมออะไรไหม
ไม่ได้ไปไปไหนไม่ได้ตอนนั้นเดินไม่ไหวครับขาบวม
เดินไม่ไหว
ผมเดินได้บวมมากครับ
เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
ตอนที่สิบแปดตอนสิบสามนาฬิกา
วันที่สิบแปดตุลาคม
ครับ
สิบสาม
วันจันทร์เวลาบ่ายโมง
ครับผม
สิบสามนาฬิกาเนาะ
ครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้นนะ ทางโรงพักได้ติดต่ออะไรมาไหม
ไม่เคยติดต่อมาครับ
แล้วรถเราอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลย
ครับตอนนี้ถ้าให้เดาแล้วตอนนี้น่าจะเป็นสภ.นิคมพัฒนาครับ
เออแสดงว่าตรงนี้มันอยู่ในเขตพื้นที่สภ.นิคมพัฒนา
ใช่ ใช่ครับ
งั้นก็เอาเวลาสั้นๆงั้นเราตามไปดูรถแล้วกันเอาขอบคุณทุก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านขอบอ่าอ่า
เดี๋ยว
เรื่องนี้ที่ร้องเรียนมาที่เพจนักรบด่านเถื่อนร้องไปหาใครครับ
ผมว่าลองไปหาอ่าปลาเกียงนะครับ
ปลาเกียงไกลป่ะ
ปลาเกียงไกร
ปลาเกียงไกรครับ
อ่า
อืม
ที่ให้จะสู้ให้สู้เรื่องนี้
ครับ ครับ
อ่า
แล้วน้องจะสู้ถึงที่สุดไหมเรื่องนี้ถึงที่สุด
สุดครับ
อืม
จะไม่กลับคำนะ
ไม่กลับครับ แน่นอนครับผม
ป๋า
อ่ามีอะไรเพิ่มเติม
ลองไปหาป๋าเกรียงไกรป๋าเกรียงไกรก็เลยมอบหมายงานให้ทางนี้อืม
อ่าฝากฝากฝากถึงป๋าเกรียงไกรด้วย
ฝาก
ทีมงานชลบุรีระยองมาแล้วบอกป๋าด้วย
สวัสดีครับฝากถึงป๋าเกรียงไกรนะครับผมจะสู้ที่สุดครับป๋า
ตอนนี้ก็อยู่กับ
ครับผมก็อยู่กับทีมงานนักรบเถื่อนซึ่งผมก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้ด้วย
ทีมงาน ชลบุรีระยองแล้ว
ผมก็ขอสนับสนุนหน่วยนี้ให้
ถ้าตำรวจเขาจะเอาเงินมาให้ขอให้จบคดีจบอะไรจะจะยอมจบคดีกับเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ยืนยันนะ
ครับผม
โอเค
อ่าตามนั้น อ่า
เพื่อเพื่อส่วนรวมครับเพื่อทุกคนจะได้ไม่เจอปัญหาอย่างผมนี้
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เข้าใจตรงกันนะ
ครับผม
จ้า
อ่าโอเคงั้นก็ สั้นๆแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อผมมาช่วยเอ่อคนเจ็บอยู่ที่เคสของระยองที่ทุบเอ่อน้องเขาเนี่ยที่
ไม่ยอม หลายคนก็โดนโดนครับ
เอา
เป็นเรื่องเนี่ย เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวผมจะไปกับพี่เป่งเดี๋ยวเอากุญแจไปให้แล้วก็แวะเอาเสื้อด้วยวันนี้พี่เป่งเขาลืมเสื้อมา
เอา ก็เฟซบุ๊ก ก็ได้
ตามไปที่บ้านกันนะแกถ้าจะไปบ้านพี่ก็ไปเลยไม่เป็นไร
นะเออเดี๋ยว ครับครับครับ